อย่าบอกนะ
มึงต้องใช้นะเว้ยเพราะพวกกูอะสั่งมาโคตรยากเลย
กางเกงใน
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่นวดได้หรือเปล่า
เออที่นวดหน้านวดซึ่งกันและกันไงเอ้าเริ่มศุกร์ที่6สิงหานะจ๊ะเราจะมาดูด้วยกันเราจะมาไลฟ์ด้วยกันอีกแล้วเราจะมีคอนเทนต์ตอมอรีแอคไลฟ์อีกแล้วนะทุกคน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ปวดหัวเลยอ่ะฉันว่าฉันดูซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยฉันต้องเขินไปด้วยแน่เลยว่ะ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้นะจ๊ะทุกคนต้องเมย์กลับมาแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะ React ซีรีส์เซตใหม่เรื่องใหม่นะครับผมจากทางค่าย Me Mind Y นะครับผมโดยที่ มันเป็นเรื่องที่ตังเมย์คือแบบอยากดูมานานแล้วจะใช้คำว่าอยากดูมานานแล้วไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าตังเมย์เนี่ยแอบตามคู่นี้อยู่พอสมควรนะครับผมนั่นก็คือคู่เลโอกับเฟียสนะครับผมโดยครั้งนี้นะครับผมเขาทำซีรีส์เป็นของเขาเองเว้ยโดยที่ซีรีส์นั่นก็คือ Don't Say No the Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับเย้ ในที่สุดเลโอกับเฟียสก็มีซีรีส์แยกของตัวเองแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมตังเมย์จะพาทุกคนไปดู Official Trailer แล้วก็ Official Teaser นะครับผมกับทาง Don't Say No the Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมตังเมย์อยากจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูอย่างหนึ่งนั่นก็คือการแกะกล่อง Special Gift จากทางบริษัท Me Mind Y ที่เขา ใจดีส่งมาให้ตังเมย์ทุกคนเขาใจดีแบบคุณตังเมย์คะทางบริษัทส่งไปให้นะคะเราแบบอ๋อเป็นบริษัทแรกนะครับที่ทำการส่ง gift set มาให้เราแบบมาแบบตื่นเต้นอะคือแบบ feel แบบ react มาหลายปีเพิ่งได้ของดีก็วันนี้แหละอย่างเงี้ยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าของดีที่เราจะได้นะมีอะไรบ้างนะครับผมแทนนี่นะครับผมเป็นกล่อง Special Gift จากทางบริษัท Me Mind Y นะครับผมเป็นบริษัทที่เราก็ดูซีรีส์ของเขามาทั้ง TharnType ซีซั่น1 TharnType ซีซั่น2แล้วก็กำลังจะเป็น Don't Say No the Series นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี้ยเขาจะให้อะไรมากันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวได้ฤกษ์งามยามดีแกะริบบิ้นแล้วนะจ๊ะ1 2 3ตะเดน จึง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 ใส่เอฟเฟกต์เองนะจ๊ะนี่นะครับผมข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ทะเดนอุ้ยมีรูปอุ้ยมีรูปมีอุ้ยมีของด้วยอ่ะแวบๆนะจ๊ะมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ดูของต่างๆนะจ๊ะเรามาดูก่อนละกันว่า เฮ้ยอันนี้นะครับผมเป็นการ์ดที่เขาให้กับทางตเมมานะครับเขาบอกว่า
Special Thanks สวัสดีค่ะ พวกเราบริษัท Me Mind Y จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตซีรีส์ผลงานที่ผ่านมาของเราคือ TharnType The Series เกณฑ์น้ำมาเป็นที่รักซะดีๆซีซั่น1และซีซั่น2และตอนนี้พวกเรากำลังทำซีรีส์เรื่องใหม่นั่นก็คือ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับผมที่กำลังจะออกอากาศทางช่องวัน 31 เร็วๆนี้ขอฝากผลงานใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ
ตังเมสัญญาว่าตังเมจะ ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับผมหุย ทีมงานทำไมเขามี section กับ row แล้วก็ seat มาให้ด้วย
เฮ้ย
อ๋อ
ยังไง
ไม่ใช่มันเป็นวันที่เว้ย มันเป็นวันที่4เดือน7แล้วก็ปี2021นะครับผมวันนี้มันคือวันที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นั่นนี่เองนะจ๊ะ
เอาเหรอ นึกว่าเขาจะเชิญเราไปแบบเปิดตัว
นึกว่าเขาจะเชิญไปแบบงาน
เออ
งานเปิดตัวแบบ แถวที่4ที่นั่งที่7อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเข้าใจสถานการณ์โควิดเนาะอาจจะเชิญไม่ไปไม่ได้ด้วยตัวเองเราก็ยินดีที่จะมาทำอะไรให้อย่างนี้นะครับผมโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูของข้างในเรามาดูรูปกันก่อนดีกว่านะครับผมรูปที่เขาให้มานะครับผมมีทั้งหมด3ใบนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นด้านไหนเดี๋ยวเราจะมาขึ้นให้ดูรูปที่เขาให้มานะครับผม นั่นก็คืออ๋อมีทั้งหมด3รูปมีคู่รูปคู่ของพระเอกกับพระรองนะครับผมไม่ใช่คู่เอกกับคู่รองนะครับผมแล้วก็ มีภาพ โปสเตอร์ เขาเรียกว่าโปสเตอร์ ของซีรีส์นะครับผม เขาเขียนว่าความลับที่รักของเลโอกับเฟียส คือ ทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเขามี feel แบบรักกันแต่เขาไม่แสดงออกเนี่ย <laughs> ทำไมอยากดูแล้วว่าอยากรู้ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นคู่กันในธารไทซีซั่น2เนี่ยเขาต้องเจออะไรกันมาบ้างนะครับผมโอเค มาเรามาดูอุ๊ยมีลายเซ็นด้วยอ่ะ
ลายเซ็นจริงปะ
ไม่จริงจ้ะ
อ๋อ
ก็เป็นลายเซ็นที่เขาเขียนในคอมนะจ๊ะเป็นคู่รองนี่นะครับคู่รองนี่
ไหนคู่รอง
คู่รองนะครับจะชื่อน่าจะชื่อรีออนกับภพพานใช่ไหมเจมกับสมาร์ทใช่รีออนกับภพพานนะครับผมนี่เป็นคู่รองนะครับและคู่จริงของเรานั่นก็คือเลโอและก็เฟียสนะครับผมคือรูปดีมากรูปดีทั้งคู่เลยดูสิ รูปดีไหม ดีใช่ไหมครับมีใครอยากได้ไหม <laughs> มีใครอยากได้ไหม <laughs> แจกดีไหมนะดูยอดวิวก่อนขอยอดวิวยอดไลค์เยอะๆแจกแน่นอน โอเคต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาอุ้ยนี่เป็นกล่องลึกลับเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะจ๊ะ โอ้ยอันนี้เป็นอะไรเอ่ยน่าจะกระเป๋าผ้านะครับผม ASMR ก่อน อ๋อกระเป๋าผ้าเขียนว่า Don't say no เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับผมเป็นแล้วก็ข้างนี้ก็เป็นของ Me My Y นะครับผมนี่
น่ารักเนาะ
อ๋อกินเจ๊กเวอร์กินใหม่เวอร์นะจ๊ะ กินใหม่นะจ๊ะ อ่ะต่อไปโอ้ยเลิศนะ feel แบบ อันนี้ก็คือแบบใส่ชุดบาสไปเล่นบาสหนึ่งแล้วก็หิวน้ำก็กินน้ำหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> มา น้ำหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ย อุ๊ยมี feel กองชากองเชอด้วยฮะ ดูสิอันนี้เป็นกล่องน้ำนะครับทุกคนไม่ใช่กล่องน้ำดิเว้ยเมืองอ่ะกระป๋องน้ำนะครับผมจาก Don't Say No The Series นะจ๊ะทุกคนนี่เป็นสีน้ำเงินด้วยเก๋ไก่มากเลย ASMR นะจ๊ะ น่าจะใส่ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับผมอุ้ยเขามีผงชาไหมข้างในด้วยอ๋อไม่ใช่ เขาอะไรกันชื้น <laughs> นี่นะครับผมก็ <coughs> ชิ้นสุดท้ายนะจ๊ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนชิ้นสุดท้ายแล้วนี่ เรามาเดากันเถอะว่าน่าจะเป็นอะไรติ๊กตักติ๊กตอกต้องเมม เดาว่าน่าจะเป็น จิวเวลรี่ทุกคนทีมงานคิดว่ามันเป็นอะไร
สร้อยคอที่เลโอใส่หรือเปล่า
เออเนาะ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกล่องนี้หรอกแล้วเป็นสร้อยคอ
อยากได้ มันต้องเป็นกล่องอย่างนี้หรือเปล่า
ดิสแบนหรือเปล่า
ต้องมีว่าน่าจะเป็นเครื่องประดับนะจ๊ะ เฮ้ยเครื่องประดับแบบเป็นแท่งไงเหมือนในสร้อยคออ่ะสร้อยคอเลโอกับเฟียสมันจะเป็นแท่งใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเขาขยายแท่งมาให้เราด้วยอ่ะ เฮ้ยไหนลองใส่กับคอซิว่ามันจะดีไหม ใส่ยากจังเลยอ่ะ ทางบริษัทมีไว้คราวหน้าเอาแบบที่ใส่ง่ายๆหน่อยนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็คือแบบเครื่องประดับหนึ่ง
สวย
<laughs> สวย โว้ยไม่ใช่เป็นปากกานะครับทุกคน
ไม่ใช่เป็นดินสอ
ปากกาถูกแล้ว <laughs> ก็อันนี้เป็นปากกานะครับผมของ Don't Say No The Series นะครับผมซึ่งคุณภาพดีนะจ๊ะก็มีความ เฮ้ยเป็นหมึกด้วยอ่ะ
ปากกาอะไร
ปากกา หมึกซึมไง
โอเค
ต้องคาดหวังอะไร <laughs> ก็เนี่ยเป็นปากกานะครับผมปากกาที่วิ่งงอได้ด้วย <laughs> ก็นี่คือทั้งหมดนะครับที่เราได้จากทางซีรีส์ Don't Say No The Series นะครับผมนี่ก็คือ ตังเมต้องบอกได้คำเดียวว่าตังเมแบบ กราบขอบพระคุณมากนะครับผมที่เห็นตังเมเป็นช่องเล็กๆน้อยๆช่อง React ที่ให้ทุกคนได้มาบันเทิงกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับบริษัทมีไมวายนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า teaser แล้วก็ trailer ของ Don't Say No The Series จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาสู่หน้าจอ React ของเราที่คุ้นเคยแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไม่เกิดอะไรมากละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับ teaser แล้วก็ trailer ของ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กัน คลิปแรกนะครับผมจะเป็น teaser นะจ๊ะโอเคไปดูกันเลย อุ้ยเลโอ เลโอเหมือนแบบหล่อขึ้นนะผอมลงนะเรา
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอเฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
เราเป็นแฟนกัน
หลังจากนี้เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
อันนี้คือเป็นแล้ว
เป็นเพื่อนกันมา20 ปีใครจะไปรู้วะต้องทำตัวไงตอนเป็นแฟนกันนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คืออันนี้คือต่อจากทานไทยเลยใช่ไหมถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยแสดงว่าต่อจากทานไทย
นะครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิมึงพูดว่าตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม ตื่นได้แล้วครับเฟียส
ไปละ
เขินน่ะ อ้าวเลโอเขิน
กูเพิ่งรู้ว่ามึงมี
โอ้
โอ้ว้าว
หลายแบบ
เชี่ย
เดี๋ยวนะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วสำหรับ teaser เดี๋ยวระหว่างเราทีมงานเปลี่ยนนะครับเรามาเมาส์กันก่อนเมื่อกี้คือเฮ้ยเฟียสใส่งั้น <laughs> ขนลุกเลย <laughs> เฟียสใส่งั้นจริงเหรอถ้าเฟียสใส่งั้นจริงนี่คือขนลุกเวอร์นะครับผมโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู teaser กันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่า teaser เนี่ยจะใน5นาทีเนี่ยจะบ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นและก็อะไรยังไงกับ ซีรีส์เรื่องนี้บ้างนะครับผมไปดูกันเลย ก็คือเป็นเกี่ยวกับบาร์ละมีบาร์กลิ้งบริษัทมีไมวายนะครับผม โดนใส่ขาเฟียสหนึ่งนะจ๊ะกูรักมึงนะอ๋อก็คือรักกันแล้วแหละนะจ๊ะ
เป็นแฟนกันนะ
โอ้ยเฟียสหล่อเฟียสน่ารักขึ้นนะ แง้ว ทุกคนยินดีกับความรักของเขาทั้งคู่
อะไรวะเนี่ย
ให้มึงกับเลโอไง
อ๋อนี่คู่เมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมึงไปแกะกับไอ้เลโอนู่น
อย่าบอกนะ
มึงต้องใช้นะเว้ย เพราะพวกกูสั่งมา
กางเกงใน
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่นวดหน้าหรือเปล่า
เออที่นวดหน้านวดซึ่งกันและกันไงเอ้า
เฮ้ย
ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้เลยนะ
แต่มันก็น่ายินดีจริงอ่ะ
ก็
โอ้ยหล่อจัง
ไม่มีอะไรนะ
เลยว้า
หลงกูตายอยู่แล้ว
พี่เสียหัวเลยไม่รู้ตัว
มึงหมายความว่าไงอ่ะ
พี่เห็นพี่พบคนนั้นมาชอบพี่เลโอดิ
อ้าว สองคนนี้มันคู่กันไม่ใช่เหรอ เนี่ยคู่เนี่ยคู่เนี่ยคู่เนี่ยคนเนี้ยเอ้ยคู่เนี้ย
ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ
มันชอบพี่เลโอไง
อ๋อ
ไม่ใช่มั้ง
เลโอ
ฮะ
ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
พี่ภพมีอะไรหรือเปล่าครับ
รู้จักพี่ด้วยเหรอ
อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นเป็นรุ่นน้อง
เออหน้าเด็ก
ไอเลโอ มึงรู้จักคนที่ชื่อว่าภพพานปะ
รู้จักสิ พี่ภพเขาเป็น
เป็นไรอ่ะ
พี่ภพเขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่กูในคณะ มึงมาบอกผมได้แล้ว
ทำไมเหมือนมีพิรุธเหมือนมีความลับ
นี่มันอะไรอ่ะ
ทำไมบ้านดูรวยคอนโดดูรวยเวอร์
อะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย
รับบท
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันคงตั้งใจส่งให้พ่อแม่พวกเราอ่ะ
อยากดูด้วย
แกคิดว่าพ่อแม่สติดีที่ไหนจะยอมให้ลูกชายมาอยู่ข้างคนอย่างแก
ยังไม่ยอม
รูปแบ็กเมย์ไม่รูปแบ็กเมย์ของเฟียสแน่ๆเลยอ่ะเฟียสต้องโดนแบ็กเมย์แน่เลย
บอกกูไหม
มึงว่า กูสัมสอนปะวะ
อ๋อ
กูไม่รู้ด้วยซ้ำ
แป๊บนึง คืออดีตของเฟียสน่าจะไม่ดีนักได้เป็น feel แบบว่าแบบ ได้เป็น feel แบบ เกิดแบบมีความแบบเฮ้ยแบบหลากหลายแบบเร่าร้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความแบบ นะหนึ่งนะจ๊ะ
ว่ากูนอนกับใครมาแล้วบ้าง
มึงรังเกียจกูใช่ไหม
ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง
แต่เลโอก็อยู่กับเฟียสมาตลอดนี่ใช่ไหม
ที่คนทั้งมหาลัย
ไม่มีจะรังเกียจกันหรอก
แฟนมึงล่านแค่ไหน
พี่เลโออ่ะเห็นอะไรดีในตัวนางวะฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าไอพี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
คราวนี้มึงก็แพ้กูอีกแน่ เลโอ นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
แต่พวกเราดูเรากันดีกว่าเว้ย เพราะอย่างน้อยๆมึงกับกู ก็มีเมียคนเดียวกัน
เอา
มึงว่าไงนะ
มึงก็รู้ว่ามันโยกโมโหมึง มึงจะเต้นตามมันทำไม
มึงไม่รู้อะไรเลยต่างหาก
มึงก็ว่ามาดิ
เอาไว้ไปเล่นกันอีกนะคะที่รัก
แม่งเอ้ยทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ
มึงรู้ดีที่สุดนะเลโอว่าเรื่องครั้งนั้นอะใครเสียใจที่สุด
อะไรอ่ะ เราไม่ได้หวังว่าเขาจะเศร้าอ่ะ
มีอะไรคนอื่น
กูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ มึงเป็นของกู แล้วกูจะดูแลมึงให้ดีที่สุด
ก็คือเป็นภาคต่อจากทานไทยแหละเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปอ่ะเฟียสยังติดนิสัยเดิมก็คือยังอ่อยไทป์ get ไหมก็คือยังอ่อยไทป์อยู่อะตอนนั้นอะแต่ตอนนี้ก็คงแบบหลังคิดได้หรือว่าอะไรได้แต่เอกน่ารัก
อุ้ยเอกน่ารัก
<laughs> โทก็ดี <laughs> ไปน้ำก็ดีนะ ก็คือเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นเรื่องต่อจากทานไทยนะแล้วเราก็จะเห็นการเติบโตของแต่ละคนขึ้นนะจ๊ะ แต่คือดีเลโอขึ้นหล่อขึ้นมากเลยเฟียสก็คือดีขึ้นมากเลย เนาะ ขอให้คู่นี้ดังๆปังๆนะจ๊ะ บอกเลย เริ่มศุกร์ที่6สิงหานะจ๊ะเราจะมาดูด้วยกันเราจะมาไลฟ์ด้วยกันอีกแล้วเราจะมีคอนเทนต์ตอมอรีแอคไลฟ์อีกแล้วนะทุกคน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ปวดหัวเลยอ่ะฉันว่าฉันดูซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยฉันต้องเขินไปด้วยแน่เลยว่ะ <laughs> ซีรีส์เหมือนโดนขยำเฉยๆซีรีส์ว่ะอะไรนะ
เฮ้ย
ทิชชู่อ่ะ <laughs> กูนี่คือฉันคิดว่าฉันดูซีรีส์เรื่องนี้ฉันต้องเขินแน่ๆเลยทีมงานคือแบบเป็น feel แบบ ความผู้ชายเนาะก็นิดนึงนะจ๊ะสำหรับผู้หญิงคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนอยากรู้เรื่องรายละเอียด <laughs> ก็รอมาถามใน React Live ละกันนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแกะกล่อง Gift Special Gift ที่ทางบริษัท ส่งมาให้ตังเมนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ React Teaser แล้วก็ Trailer อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับผมและตังเมก็คาดหวังที่อยากให้ทุกคนติดตามตังเมในการ React EP ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมในการ React Live ของตังเมนะครับผมเราเจอกันวันไหนเดี๋ยวตังเมจะมาทำการบอกอีกทีนะจ๊ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูอะไร
ยัง กำลังจะพูดเลยนะจ๊ะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะยังไม่ไลฟ์แต่เราจะทำการอัดคลิปแล้วก็ลงให้สำหรับ Special Episode ความลับที่รักของ Leo Fierce นะจ๊ะ ใครอยากดู Special EP อย่าลืมติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ต้องเมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญมีอะไรคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะสมัยรออ่านอยู่นะจ๊ะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
แขกรับเชิญด้วยบ๊ายบาย
แขกรับเชิญ
ด้านหลังไง
แขกรับเชิญนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเห็น คู่นี้มาบ่อยๆนะจ๊ะ